สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนที่น่ารักทุกคน ตอนนี้คุณกำลังรับฟังเรื่องเล่าจากช่อง Min Min Audio ขอให้ทุกคนฟังเรื่องเล่าอย่างมีความสุขนะคะ ฉันคิดว่าหลังจากเรียนจบมปลาย ฉันจะไม่ได้เจอหลินเซินอีก แต่ใครจะไปรู้ว่าห้าปีต่อมา เขาก็ปรากฏตัวต่อหน้าฉันอีกครั้ง แต่ทุกอย่างตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ฉันก็ไม่ใช่เด็กสาวที่เชื่ออะไรง่ายๆอีกต่อไป เว่ยเว่ยเธอรู้ไหมว่าหลินเซินกำลังจะมาฝึกงานที่บริษัทเราอะ พอกลับถึงบ้านยังไม่ทันได้เปิดโทรศัพท์ ก็เห็นเจียงเยเว่ส่งข้อความนี้มา ห้าปีแล้วที่ได้เห็นชื่อนี้อีกครั้ง ใจฉันก็ยังอดที่จะสั่นไหวไม่ได้ เพิ่งจะมารู้ตัวตอนนี้ว่า เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ ที่แท้ก็ไม่ได้ติดต่อกันมาห้าปีแล้ว สลัดความคิดฟุ้งซ่านทิ้งไปฉันตอบไป อย่างส่งส่งว่าฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยนะ แล้วเรื่องนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับเราด้วยนี่นา คิดว่าเรื่องฝึกงานที่เจียงเยเว่พูดถึงคงต้องรอถึงเดือนหกถึงจะเกิดขึ้น ใครจะไปรู้ว่าวันรุ่งขึ้น ฉันก็เจอเขาที่บริษัทแล้ว สวัสดีครับ เสี่ยวเว่ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะ มองคนที่ทักทายอยู่ตรงหน้า ฉันพยายามทำตัวให้สงบ ยิ้มตอบกลับไปว่าไม่ได้เจอกันนานเลยหลินเซิน เห็นว่าเขายังอยากจะพูดอะไรอีก ฉันก็รีบตัดบทว่า งั้นฉันไปทำงานก่อนนะ มีเวลาค่อยคุยกัน พอกลับมาถึงที่นั่งก็เห็นเจียงเยเว่ขยิบตาให้ฉันอย่างทะเลน ฉันขำๆพูดว่า เธอมองฉัน ทำไมฉันปล่อยวางไปนานแล้วเธอน่ะ อย่าคิดมากไปเลย แต่เจียงเยเว่ดูเหมือนจะไม่เชื่อ ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ เธอก็สารภาพออกมาแล้วเนี่ย หมดหนทาง ฉันก็ได้แต่กระซิบว่า จริงจัง หน้าที่บ้านกำลังจะให้ฉันไปดูตัว ฉันว่าจะลองไปดูช่วงสุดสัปดาห์นี้ดู ตอนนี้ทุกคนในห้องก็เข้ามาใกล้กันหมดแล้ว พวกเราก็เลยไม่ได้คุยกันต่อ มองไปที่เนื้อหางานบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ในหัวฉันสับสน วุ่นวายไปหมด ไม่สามารถมีสมาธิได้เลย จะบอกว่าปล่อยวางไปหมดแล้ว ก็คงจะไม่ถูก แต่ก็ไม่ได้ชอบเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว อาจจะยังเหลือความยึดติดอยู่บ้าง เจียงเย่เว่กับฉันก็เป็นเพื่อนกันมาหลายปีแล้ว ความคิดเล็กๆน้อยๆที่ฉันมีให้หลินเซิน เธอก็รู้หมด แม้กระทั่งตอนที่ฉันไปสารภาพรักกับเขา เธอก็อยู่ข้างๆฉัน ตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยมา ไม่ใช่ว่าไม่มีผู้ชายคนไหนอยากจะเดทกับฉัน แต่ฉันก็ปฏิเสธไปหมด จะโทษว่าทำไมเจียงเยว่ถึงไม่เชื่อว่าฉันปล่อยวางไปนานแล้วก็คงไม่ได้ แต่ว่าความรู้สึกที่ลึกซึ้งแค่ไหน ก็ไม่อาจเอาชนะการกัดกร่อนของเวลาได้ ยิ่งไปกว่านั้นตลอดห้าปีที่ผ่านมา พวกเราไม่ได้ติดต่อกันเลย ความรู้สึกที่ฉันมีให้หลินเซินก็เพราะไม่ได้รับการตอบสนองเลยค่อยๆจางหายไป เมื่อก่อนอาจจะยังมีความยึดติดอยู่บ้าง แต่พอวันนี้ได้เจอเขาอีกครั้ง ความยึดติดเล็กๆน้อยๆนั้น ก็เหมือนจะสลายหายไปหมดแล้ว เขาก็ไม่ใช่หลินเซินที่ฉันเคยรักอีกต่อไปแล้ว วันรุ่งขึ้นมาถึงบริษัทยังไม่ทันได้ถึงที่นั่งเจียงเย่ก็ยิ้มมีเลสไนให้ฉัน แล้วก็ส่งสัญญาณให้ฉันมองไปที่โต๊ะทำงาน บนโต๊ะมีนมถั่วเหลืองหนึ่งแก้วกับซาลาเปาสองลูก เป็นเซตอาหารเช้าที่คุ้นเคยของฉันสมัยม.ปลาย ไม่ต้องคิดก็รู้ว่าใครส่งมาให้ แต่ฉันไม่เข้าใจว่าหลินเซินตกลงแล้ว ต้องการอะไรกันแน่ ห้าปีที่แล้ว ฉันสารภาพรักกับเขา แต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนอง ตลอดห้าปีที่ผ่านมา ก็ไม่เคยตอบข้อความของฉัน ตอนนี้จะมาเล่นอะไรแบบนี้ทำไม ยิ่งไปกว่านั้น คนเราใครๆก็ต้องเปลี่ยนไป ฉันเขย่าแก้วกาแฟในมือ แล้วพูดกับเจียงเยว่า ฉันกินข้าวเช้ามาแล้วเธอน่ะ ชอบไม่กินข้าวเช้า กินซาลาเปาพวกนี้ไปเถอะ ทิ้งไปก็เสียดาย พูดจบก็ผลักอาหารเช้าส่วนนั้นไปที่โต๊ะของเจียงเยเว่ พอนั่งลงเปิดโทรศัพท์ก็เห็นหลินเซินส่งข้อความมาให้ฉัน ซาลาเปากับนมถั่วเหลืองเซตอาหารเช้า อย่าลืมกินนะ เลื่อนขึ้นไปข้างบนอีก มีแต่คำอวยพรในเทศกาลต่างๆ ที่ฉันส่งให้เขาเมื่อสี่ปีก่อน ไม่เข้าใจว่าเขาต้องการอะไร แต่ฉันก็ไม่อยากถูกรบกวน ก็เลยพูดกับเขาไปตรงๆให้มันชัดเจน ขอบคุณสำหรับความหวังดีนะ แต่ฉันกินแล้วเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันโอนเงินคืนให้แล้วกันนะ คราวหลังไม่ต้องซื้อมาให้อีกนะ รออยู่สักพักก็ไม่เห็นเขาตอบกลับมา ฉันก็เลยโอนเงินให้เขาเอง และเปิดโหมดห้ามรบกวนให้กับโทรศัพท์ แล้วก็เริ่มต้นวันทำงาน ถึงเวลาพักเที่ยง เปิดโทรศัพท์ออกมา ฉันก็เห็นว่าหลินเซินอยากจะนัดฉันไปทานอาหารเย็น คิดอยู่สักพัก ฉันก็ตกลงถือโอกาสถามเขาไปด้วยว่าทำไมถึงได้ทำแบบนี้ขึ้นมา ตอนเย็นพอฉันไปถึงร้านอาหารหลินเซินก็นั่งรออยู่ก่อนแล้ว มองแผ่นหลังที่นั่งอยู่ตรงนั้น ฉันก็พบว่าบนตัวเขา ฉันไม่สามารถหารูปร่างที่ฉันเคยรักได้อีกต่อไปแล้ว ขอโทษทีนะ พอดีมีประชุมกลุ่มด่วนก็เลยมาสาย อาจจะเป็นเพราะไม่ได้เจอกันนาน มีความกระอักกระอ่วนอยู่บ้าง พวกเราทั้งสองคนไม่มีใครเปิดปากพูดก่อน ได้แต่นั่งรออาหารอย่างเงียบๆ สักพักหลังจากที่อาหารเกือบทั้งหมดถูกยกมาเสิร์ฟจนหมดแล้ว หลินเซินถึงได้พูดขึ้นมาว่า เสี่ยวเว่ย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ช่วงหลายปีมานี้ เธอเป็นยังไงบ้าง ฉันจ้องมองไปที่อาหารตรงหน้า แล้วตอบไปอย่างส่งๆว่า ฉันก็สบายดีกินไปคุยกันไปนะ บางทีท่าทีที่ดูเหมือนไม่ใส่ใจของฉัน อาจจะทำให้เขารู้สึกสับสนเล็กน้อย เขากำลังจะอ้าปากพูด แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา หลังจากที่เขาอยากจะพูดแล้วก็ไม่พูดอีก ฉันก็เลยถามในสิ่งที่ฉันอยากรู้ไปตรงๆ หลินเซินเมื่อก่อน นายบอกว่าจะมาหาฉัน ทำไมนายถึงไม่มา ข้อความที่ฉันส่งให้นายนายก็ไม่เคยตอบเลยเหรอ ตอนนี้จู่ๆนายมาฝึกงานที่บริษัทฉัน มันเพราะอะไร ซื้ออาหารเช้าให้ฉันมันเพราะอะไร คำถามมากมายถาโถมเข้ามาหลินเซินไม่ได้ตอบในทันที ดูเหมือนกำลังคิดหาคำพูดอยู่ รออยู่หลายนาทีก็ไม่เห็นเขา ตอบฉันก็กินเสร็จ พอดีฉันไม่อยากเสียเวลากับเขาอีกแล้ว จริงๆ แล้วคำตอบของนายสำหรับฉัน มันก็ไม่มีความหมายอะไรอีกแล้ว ฉันหวังว่าหลังจากนี้ พวกเราจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานธรรมดาธรรมดา อย่าทำอะไรที่ทำให้ฉันเข้าใจผิดอีกเลย พูดจบฉันก็หันหลังเดินจากไป ตอนกลางคืน ฉันนอนอยู่บนเตียง ไม่รู้สึกง่วงเลยสักนิด ความรักในวัยเยาว์มันดื้อรั้นแบบนี้เสมอ ชัดเจนว่าตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ให้เขามากระทบกระเทือนจิตใจของตัวเอง แต่ก็ยังอดไม่ได้ที่จะหวนคิดถึงเรื่องราวในอดีต เมื่อก่อนฉันกับหลินเซินเป็นนักเรียนประจำ บ้านก็อยู่ใกล้กัน ความสัมพันธ์ของพวกเราก็ยิ่งดีขึ้น เรื่อยๆ จนกระทั่งฉันค่อยๆรู้สึกชอบเขา ฉันก็จำไม่ได้แน่ชัดว่าเริ่มรู้สึกชอบเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ อาจจะเป็นเพราะคุ้นเคยกับการที่มีคนอยู่ข้างๆ คอยกลับบ้านด้วยกัน ทุกครั้ง หลังเลิกเรียนตอนเย็น คุ้นเคยกับรอยยิ้มที่สดใสของเขา เรื่องตลกที่เขาคอยทำให้ฉัน หัวเราะ และคำพูดที่เป็นห่วงเป็นใยที่อยู่ๆก็พูดออกมา ตอนที่ฉันรู้ตัวว่าชอบหลินเซินในการพูดคุยการสัมผัสกันในชีวิตประจำวันกับเขา ฉันก็มีความประหม่าเล็กน้อย แต่ก็ยังระมัดระวังซ่อนความจริงที่ว่าฉันชอบเขาเอาไว้ อย่างไรก็ตาม ฉันกลับไม่ได้ซ่อนเจียงเยเว่เพราะยังไงก็เป็นเพื่อนสนิทกันมาหลายปี เรื่องในใจก็อยากจะหาใครสักคนเพื่อระบายให้ฟังอยู่เสมอ เจียงเยเว่ไม่ได้รู้สึกแปลกใจกับเรื่องนี้เลย เธอกลับแสดงท่าทีว่าฉันรู้แล้ว แน่นอนว่าถึงจะพยายามซ่อนยังไงภาษาท่าทางและอารมณ์ก็ไม่สามารถโกหกได้ เจียงเยว่บอกว่า ทุกครั้งที่ฉันพูดถึงหลินเซิน ที่มุมปากของฉันก็จะมีรอยยิ้ม รอยยิ้มนั้นไม่เหมือนกับรอยยิ้มปกติ เจียงเยว่ยังบอกอีกว่าหลินเซินก็คงจะชอบฉันเหมือนกัน เพราะว่าท่าทีของเขาที่มีต่อฉันก็แตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆ ตอนที่ได้ยินคำพูดเหล่านี้ หัวใจของฉันแทบจะหลุดออกมาจากอก แล้วก็ปฏิเสธ แต่รอยยิ้มที่มุมปากก็ยังคงทรยศความคิดที่แท้จริงในใจอยู่ดี หลังจากนั้นฉันก็คิดว่าหลังจากสอบเข้ามหาวิทยาลัยเสร็จแล้ว ฉันจะต้องสารภาพรักกับหลินเซินให้ได้ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง อย่างน้อยก็ขอให้เขาได้รับรู้ถึงความรู้สึกของฉันก่อน สิ่งที่ทำให้ฉันคาดไม่ถึงก็คือ หลังจากที่ฉันสารภาพรักไปแล้ว กลับไม่ได้รับการตอบกลับใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะปฏิเสธหรือว่าตอบรับก็ไม่มีทั้งนั้น ตลอดทั้งวันนั้น ฉันเอาแต่รอข้อความของเขา ทุกครั้งที่โทรศัพท์ดังขึ้น ฉันก็จะรีบปลดล็อกทันที เพื่อดูว่าใช่ข้อความตอบกลับหรือไม่ แต่ไม่มีข้อความไหนที่ส่งมาจากเขาเลย ยิ่งนานวันก็ยิ่งผิดหวัง แถมยังมีความกระอักกระอ่วนใจเล็กน้อย ตอนนั้นฉันคิดว่าถึงจะปฏิเสธหรือตอบรับ อย่างน้อยก็ควรจะตอบข้อความสักหน่อย ปล่อยให้ฉันเคว้งคว้างอยู่คนเดียวแบบนี้ มันหมายความว่ายังไงกัน หลังจากนั้นเพื่อลดความอึดอัดใจ ฉันก็ส่งข้อความเพิ่มไปอีก เมื่อกี้ฉันพูดเล่นน่ะ ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะ เครื่องหมายหมวก โอเมกา เครื่องหมายหมวก แต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบกลับ จนกระทั่งถึงวันที่ต้องเลือกคณะ ฉันคิดว่าวันนั้นจะได้เจอหลินเซิน ฉันยังตั้งใจแต่งหน้าเล็กน้อย ไม่คิดว่าจนกระทั่งเลือกคณะเสร็จแล้ว ก็ยังไม่เห็นเงาของเขาเลย จนกระทั่งฉันเห็นเจ้าเฉิงอยู่ที่หน้าประตูโรงเรียน ในมือถือกระดาษแผ่นหนึ่ง บอกว่าเป็นหลินเซิน ฝากมาให้ฉัน ในกระดาษมีข้อความสั้นๆไม่กี่บรรทัด ขอโทษนะ เสี่ยวเว่ยเมื่อก่อน ฉันไม่ได้อ่านข้อความของเธอ ช่วงนี้มีเรื่องเกิดขึ้นหลายอย่าง ฉันสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ไม่ดี ไม่สามารถเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกับเธอได้แล้ว แต่ปีหน้าฉันจะต้องไปหาเธอให้ได้ ที่มหาวิทยาลัยรอฉันนะ ตอนนั้นฉันยังคิดว่าหลินเซินคงจะเจอเรื่องใหญ่ อยากจะไปหาเขา แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ไปหาที่บ้าน ก็พบว่าพวกเขาได้ย้ายไปแล้ว ฉันก็เลยเริ่มรอให้หลินเซินมาหาฉัน จนกระทั่งได้รับใบแจ้งผลการสอบ ฉันก็บอกเขา แต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับ ไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ดูเหมือนเขาจะหายตัวไปจากโลกของฉันอย่างกระทันหัน จนกระทั่งขึ้นปีสอง ฉันก็ยังจำได้ว่าหลินเซินจะมาหาฉัน ปีนั้นตอนที่นักศึกษาใหม่เข้า ฉันก็สมัครเป็นอาสาสมัคร โดยหวังว่าจะได้เจอเขาทันที แต่รออยู่ทั้งวันก็ไม่เห็นใครที่เหมือนเขาเลย ข้อความในโทรศัพท์ก็ไม่มีใครตอบกลับ ฉันก็ค่อยๆตระหนักว่าบางทีฉันคงจะรอหลินเซินไม่ได้อีกแล้ว ตอนนี้พอกลับมาคิดดูตัวเองในตอนนั้น ก็ค่อนข้างจะรักอย่างหน้ามืด ตามัวจริงๆ สามารถอดทน รอคอยผลลัพธ์ที่ไม่แน่นอนได้นานขนาดนั้น เวลาเป็นสิ่งที่น่ากลัวจริงๆ ตอนที่ยังไม่ได้เจอหลินเซิน ฉันเอาแต่คิดถึงเขา พอได้เจอจริงๆแล้ว กลับพบว่าความรู้สึกชอบได้หายไปนานแล้ว แต่ว่าดูเหมือนว่าคำพูดที่ฉันพูดกับหลินเซินในคืนนั้น เขาจะไม่ได้ฟังเข้าหูเลย วันรุ่งขึ้น ฉันก็ยังเห็นอาหารเช้าวางอยู่บนโต๊ะทำงาน แถมในโทรศัพท์ยังได้รับข้อความสวัสดีตอนเช้าจากเขาอีกด้วย ในขณะนั้นฉันก็รู้สึกว่าหลินเซินดูแปลกหน้าไปเล็กน้อย ยังไงซะเมื่อก่อนเขาคงไม่เป็นแบบนี้ พูดให้ไม่น่าฟังก็คือ ตามตื้อพูดไปแล้วว่าจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น แต่กลับมาทำแบบนี้อีก เหมือนเดิม ฉันยกอาหารเช้า ส่วนนั้นให้เจียงเย่เว่ ก็ไม่ได้ตอบข้อความของเขาอีก ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ที่ฉันเป็นคนไม่ตอบข้อความของเขาบ้าง ถือว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาที่ผันแปรไปตามกาลเวลาเหรอ ตอนเลิกงานฉันก็พบว่าหลินเซินกำลังรอฉันอยู่ที่หน้าประตูบริษัท ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเขาก็เดินเข้ามาหา เสี่ยวเว่ย พวกเราคุยกันหน่อยได้ไหม ฉันมีเรื่องมากมาย อยากจะบอกเธอ เป็นเวลาเลิกงานผู้คนเดินขวักไขว่ฉันพาเขาไปที่ร้านกาแฟใกล้ๆ รออยู่หนึ่งนาทีก็ไม่เห็นเขาเปิดปากพูด ฉันพูดด้วยน้ำเสียงเย็น ชาว่าไม่ใช่นาย มีเรื่องจะบอกฉันเหรอ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันไปนะ พอได้ยินคำพูดนี้ หลินเซินก็รีบพูดว่า อย่าไปฉัน จะเล่าทุกอย่างให้เธอฟัง เมื่อไม่กี่วันก่อนสอบเข้ามหาวิทยาลัย ผมก็พบว่าพ่อของผมมีชู้พ่อกับแม่ของผมก็หย่ากันนานแล้ว ฉันไม่คิดเลยว่าจะเป็นเพราะเรื่องนี้ที่ทำให้เขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ไม่ดี เงียบไปสักพักหลินเซินก็พูดต่อ หลังจากนั้นผมก็ทะเลาะกับพ่อโทรศัพท์ ก็เสียตอนนั้นไม่เห็นข้อความที่เธอส่งมา ก็เลยตอบกลับไม่ได้เสียเว้ย ผมก็ชอบเธอเหมือนกัน ดังนั้นตอนนี้เธอจะให้โอกาสผมตามจีบเธอได้ไหม มองหลินเซินที่นั่งอยู่ตรงข้ามไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก เมื่อเทียบกับเมื่อห้าปีก่อน ตอนนี้เขากำลังมองมาที่ฉันอย่างตั้งใจ รอคำตอบของฉันอยู่ ฉันจิบกาแฟไปอึกหนึ่งแล้วถามว่า เมื่อก่อนนายเคยเขียนในกระดาษที่ให้นายมาว่า นายจะมาหาฉัน แต่มหาลัยปีสอง ฉันก็ไม่เห็นนาย สีหน้าของหลินเซินก็เปลี่ยนไปเป็นกระอักกระอ่วนเล็กน้อย ดวงตาก็เริ่มสั่นไหว พอมองสีหน้าของเขา ฉันก็เข้าใจว่าฉันคงจะไม่ได้ฟังความจริงแล้วล่ะ ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะมีเรื่องวุ่นวายทางความรู้สึกกับเขาอีกแล้ว จัดเรียงความคิด ฉันก็พูดว่า ฉันไม่รู้ว่านายมีความลำบากใจอะไร แต่เรื่องนั้นสำหรับฉันมันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว คำตอบของนายมันสายเกินไป ไม่รอให้เขาตอบ ฉันก็พูดต่อว่า ใช่เรื่องที่พ่อแม่นายหย่ากัน มันส่งผลกระทบต่อการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของนาย ฉันเข้าใจที่นายบอกว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ดี ฉันก็เข้าใจ โทรศัพท์พังไม่เห็นข้อความของฉัน ฉันก็เข้าใจ แต่เป็นนายเองที่บอกให้ฉันรอนาย เป็นนายที่บอกว่าจะมาหาฉัน เสี่ยวเว่ย ขอโทษ ผมรู้ว่าเป็นความผิดของผม ฉันตัดบทเขาแล้วพูดต่อว่า ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนั้นนายเจอเรื่องอะไรมาบ้าง ฉันรู้แค่ว่า ก่อนหน้านั้นนายมีเวลาห้าปีเพื่ออธิบายให้ฉันฟัง แล้วฉันถามหน่อยในห้าปีนี้นายเคยตอบข้อความของฉันบ้างไหม มองสีหน้าที่ซีดเผือดและหมดหนทางของเขา ฉันก็ยิ้มบางๆ หลินเซิน ฉันไม่รู้ว่าทำไมนายถึงมาหาฉัน แต่ฉันหวังว่านายจะเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่า ในห้าปีนี้พวกเราต่างก็กำลังเติบโต ฉันก็ไม่ใช่เด็กที่นายจะพูดเหตุผลอะไรมาสักหน่อย แล้วก็เชื่อได้ง่ายๆอีกต่อไปแล้ว พูดจบประโยคนี้ ฉันก็หันหลังเดินจากไป เดินอยู่บนถนนคิดไปคิดมา ฉันก็ยังส่งข้อความไปหาเจียงเยเว่ เธอรู้ไหมว่าหลังจากที่หลินเซินสอบใหม่แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง อีกฝ่ายตอบกลับมาทันที อะไรนะ หลินเซินสอบใหม่เหรอ ฉันไม่รู้อะไรเลย รอฉันนะ เดี๋ยวฉันไปถามคนอื่นดูให้ ตอนกลางคืน ตอนที่ฉันกำลังจะเข้านอนเจียงเย่ก็ส่งข้อความเสียงมายาวเป็นชุด โอ้ย แม่เจ้าโว้ย กรานหลินเซิน หลังจากที่สอบใหม่ ก็สอบติดมหาวิทยาลัยปักกิ่งนะเว้ย ว่าไปแล้วเขาก็เป็นนักศึกษาจบจากมหาวิทยาลัยปักกิ่ง แล้วจะมาทำอะไรที่บริษัทเล็กๆของพวกเราเนี่ย กรานมันเป็นเพราะแก แน่นอน เชื่อฉันสิ พอได้ยินข่าวที่เจียงเยว่ไปสืบมา ฉันก็รู้สึกขำออกมา ที่แท้ความลำบากใจที่พูดไม่ออกของหลินเซินก็คือมีทางเลือกที่ดีกว่า สินะ ฉันยังเป็นห่วงว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวอะไรซะอีก ใครๆ ก็อยากจะมุ่งไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ฉันเข้าใจในการตัดสินใจของเขา แต่พอเลือกที่จะไม่ติดต่อกันแล้ว ตอนนี้จะวิ่งกลับมาหาฉัน มันหมายความว่ายังไง บางทีหลินเซินก็คงรู้ตัวเองว่าไม่มีเหตุผลที่จะสู้ ฉันก็เลยไม่ได้เจอเขาอีก ฉันก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ยังไงซะ ตอนนี้เขาสำหรับฉันก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเท่านั้น วันเสาร์ฉันก็ยังไม่สามารถหลุดพ้นจากการเร่งรัดเรื่องแต่งงานของพ่อแม่ เตรียมตัวไปเจอตัวคนที่มาดูตัว สวัสดีครับ ผมชื่อเฉิงทิงจู ผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าแต่งตัวเรียบง่าย สูงประมาณหนึ่งเมตรเจ็ดสิบแปดบนใบหน้า มีรอยยิ้มที่สุภาพ ได้ยินพ่อแม่บอกว่าเป็นครูสอนชั้นมัธยม ฉันคิดว่าจะถือว่าเป็นการกินข้าวกับเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันคนหนึ่ง ยิ้มตอบกลับไปอย่างเบาๆว่า สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเซี่ยเว่ย ในระหว่างการพูดคุยกับเขา ฉันก็พบว่ามีหัวข้อที่คุยกันได้ค่อนข้างเยอะ แต่ฉันยังไม่มีความคิดที่จะแต่งงานในตอนนี้ อยากจะพูดให้เขาเข้าใจ จะได้ไม่เสียเวลาไปเปล่าๆ เอ่อ ตอนนี้ฉันยังไม่มีความคิดที่จะแต่งงาน คุณเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหมคะ ดังนั้นคำพูดที่เหลือฉันไม่ได้พูดต่อทุกคน ก็เป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้ว มีบางเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องพูดออกมาทั้งหมด สิ่งที่ทำให้ฉันคาดไม่ถึงก็คือ ท่าทีของเฉิงทิงจู คุณจะมองว่าผมเป็นเพื่อนคนหนึ่งได้ไหมครับ เขามองมาที่ตาของฉันตรงๆน้ำเสียงอ่อนโยน พูดตามตรงผมรู้สึกประทับใจในตัวคุณ พวกเราก็คุยกันถูกคอมากด้วย ดังนั้นให้โอกาสผมได้เป็นเพื่อนของคุณได้ไหมครับ ฉันกำลังคิดว่าจะตอบยังไงดี เขาก็พูดขึ้นมาอีกว่า คุณไม่อยากแต่งงานก็ไม่เป็นไร ผมจะไม่บังคับคุณแค่อยากให้พวกเราได้ทำความเข้าใจกันให้มากขึ้นเท่านั้นเอง ตลอดหลายปีมานี้ถึงจะมีคนมาจีบฉัน แต่ก็ยังไม่เคยเจอใครที่พูดออกมาตรง ตรงแบบเฉิงทิงจูทำให้รู้สึกเขินอายเล็กน้อย ฉันพูดอย่างอึกอักว่า ดะอ๋อได้ค่ะ งั้นฉันมีธุระขอตัวก่อนนะคะ พูดจบก็วิ่งหนีออกมาจากตรงนั้น ฉันเดินเตร็ดเตร่ออย่างไร้จุดหมายอยู่ในสวนสาธารณะ คิดไปคิดมาก็ยังตัดสินใจนัดเจียงเยวออกมาเที่ยวเล่น ตอนที่เจียงเยว่มาถึง เธอก็ยังสงสัยว่าทำไมฉันถึงนัดที่สวนสาธารณะเมื่อก่อนจะไปเดินห้างกันตลอด ฉันตอบอย่างใจเย็นว่าไปดูตัวมาก่อนหน้านี้ ฉันบอกแล้วไง คำพูดเบาๆนี้เหมือนจะทำให้เธอตกใจ อะไรนะ แกไปดูตัวมาจริงๆเหรอ ฉันก็นึกว่า แกพูดเล่นซะอีกแล้ว หลินเซินล่ะ ไม่ใช่ว่าตอนนี้เขากำลังตามจีบแกอยู่เหรอ เจียงเยเว่ไม่รู้เรื่องราวหลังจากที่ฉันสารภาพรัก ส่วนเรื่องที่ฉันกับหลินเซินขาดการติดต่อไป ฉันก็ไม่ได้บอกเธอ อาจจะเป็นเพราะไม่อยากให้ตัวเองดูแย่มากเกินไป แต่ตอนนี้ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นอีกแล้ว ฉันเล่าทุกอย่างระหว่างฉันกับหลินเซินให้เจียงเยว่ฟังทั้งหมด รวมทั้งเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาด้วย ฉันน่ะไม่เป็นอะไรหรอก แต่ไม่คิดเลยว่าเธอจะโกรธขนาดนี้ นี่มันผู้ชายสารเลวชัดๆ ไม่ตอบแก ปล่อยให้แกรอคอย อย่างไม่มีจุดหมาย ห้าปี ไม่ตอบข้อความ เพื่อที่จะสลัดแกทิ้ง ตอนนี้กลับมาวุ่นวายกับแกอีกผู้ชายสารเลว ฉันหัวเราะและพูดว่า ฉันยังไม่โกรธเลยเธอน่ะ โกรธอะไร เจียงเยเว่กำมือแน่น ฉันกำลังไม่พอใจแทนแก ฉันยังคิดว่าหลินเซินกลับมาหาแกเป็นพิเศษ ฉันว่าเขาน่ะ คงจะมองแกเป็นแค่ตัวสำรอง ตอนนี้หาใครที่ดีกว่าแกไม่ได้ แล้วก็กลับมาหาแก เว้ยเว้ย แกอย่าไปหลงกลเขานะ ฉันหยิกแก้มเธอ แล้วพูดว่า เธอวางใจได้เลย ฉันไม่หลงกลเขา แน่นอน ฉันบอกเรื่องพวกนี้กับเธอ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าฉันปล่อยวางไปหมดแล้ว จริงๆ คนเรามันก็ต้องก้าวไปข้างหน้าสิ หลังจากที่พูดคุยกันอย่างชัดเจนกับเจียงเยเว่ เธอก็ไม่ได้มีความคิดที่จะจับคู่ฉันกับหลินเซินอีกต่อไปแล้ว ทุกวันก็ไม่ได้ได้รับข้อความที่ไม่จำเป็นเหล่านั้นอีก ความรู้สึกก็เลยผ่อนคลายมากขึ้น แต่ชัดเจนว่าฉันประเมินความหนาของหน้าหลินเซินในตอนนี้ต่ำเกินไป ไม่รู้ว่าเขาไปรู้มาจากไหนว่าฉันเริ่มไปดูตัว พอเลิกงานเขาก็มาดักรอฉันอยู่ที่หน้าประตูบริษัท เสี่ยวเว่ย ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ตอบข้อความของเธอจริงๆนะ ให้โอกาสผมอีกครั้งเถอะ หลังจากนี้ผมจะตอบข้อความทันทีแน่นอน อืม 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 นายไม่ได้ตั้งใจ นายแค่ใช้เวลาห้าปีถึงจะนึกได้ว่ายังมีข้อความที่ยังไม่ได้ตอบเท่านั้นแหละ ตั้งแต่หมดหวังกับหลินเซินแว่นขยายที่ใช้มองเขา แต่ก่อนก็แตกละเอียดไปแล้ว ในใจของฉันเหยียดหยามคำพูดเหล่านี้ของเขา ถึงจะอยากจะกรอกตาใส่เขามาก แต่ฉันก็ยังพยายามอดทนไว้ มองหลินเซินที่อยู่ตรงหน้าบางที ช่วงนี้คงจะทำงานล่วงเวลาเยอะ สีหน้าเลยไม่ค่อยดี แถมยังมีสิวขึ้นอีกด้วย ดูเหมือนว่าพอไม่มีแว่นขยายของความรักข้างเดียวแล้ว เขาก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ฉันมองเข้าไปในตาของหลินเซิน แล้วพูดอย่างจริงใจว่า ได้ยินว่านายจบจากมหาวิทยาลัยปักกิ่ง สนใจที่จะพิจารณาไปทำงานที่บริษัทที่ดีกว่า เพื่อพัฒนาตัวเองไหม ฉันถือว่าเป็นการเปิดโปงอย่างโจ่งแจ้งถึงสิ่งที่เรียกว่าความลำบากใจที่พูดไม่ออกของเขา ถ้าเป็นคนที่มีความละอายใจอยู่บ้าง หลังจากนี้ก็คงจะไม่กล้ามาให้เห็นหน้าอีกแล้วละมั้ง ไม่นานฉันก็ได้ยินข่าวว่าหลินเซินลาออกจากงานจากเจียงเยเว่ พอรู้ข่าวนี้ฉันก็แค่พยักหน้าอย่างเฉยเมย แสดงท่าทีว่ารู้แล้ว ยังไงซะ ฉันก็คุ้นเคยกับชีวิตที่ไม่มีหลินเซินมานานแล้ว ตลอดห้าปีที่ผ่านมา ฉันพยายามที่จะมุ่งหน้าไปสู่อนาคตที่ดีกว่า แค่บางครั้งที่ว่างๆ ก็จะคิดถึงเขาเท่านั้นแหละ ตอนนี้ไม่มีความยึดติดและแว่นขยายของความรัก แล้วฉันก็จะดีขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเอง เรื่องเล่าวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนจะมีความสุขกับ Min Min Audio ในค่ำคืนนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ